ก็สวัสดีทุกท่านนะครับพี่น้องครับทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะช่องเด็กหนองทองหลางนะครับ วันนี้อยู่กับผมมือเก่าครับวันนี้ออกงานแต่เด็กครับ <laughs> แล้วพาเช็ครถแต่เด็กๆเลย จะได้ไต่ไฟแลนพี่น้องเลย เช็ครถแต่ตั้งแต่ตีสี่กว่าๆครับผมลุกอันนี้ อาจจะเนี่ยมาเห็นมันในครับภาพมันน่ะนี่ เดี๋ยวถ่ายแดดออกจะหน่อยกันครับเดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องในเบื้องไม้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาต่อกันครับนี่ในหนารถผมมืดมืด <laughs> เห็นแค่หนารถจะจ่อยแล้วครับมองไฟแย่งนี่ ขั้นนี้ถอยนี่ต้องอันนี้ เบื้องนี้เดียวครับ กระจกมันถือแม่งฟิล์มมันถือ ขนาดข้างนอกนี่เนี่ยมาเห็นเลยครับข้างนอกเนี่ยพอมาข้างในมาเห็นเลย มันเป็นฟิล์มปลอดนะครับจอมันถือ เดี๋ยวขอไปในกันครับ ยับแดดออกแล้วครับพี่น้อง กระทักทายกันไหมนะครับ วันนี้อยู่บ้านนั่นเจริญเก่าครับนอนบ่อเมื่อคืนนี่ บรรยากาศแล่นงานครับวันนี้มีรถแล่นหกคันครับอีกคันหนึ่งรถเถ้าแก่เพิ่นมาอยู่มีรถรวมหาคันครับรวมครับคันของผมนะ รถรอครับ คิตตี้ครับนี่ เป็นงานถ้อยครับแล่นมาไกลมาไหนแล้วครับนี่ เดี๋ยวพาลงไปเบิ่งบรรยากาศข้างล่างนะครับบรรยากาศ ในบ่อนะครับ รถเคลื่อนรถไปกันครับ <laughs> ไปต่อคิวกันหน่อยก่อน <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งรถรอๆครับ เขาก็ยังไม่ได้กินอยู่ครับมาแล่นงานก่อนค่อยพักกินข้าว แล่นแต่ดึกๆแล้วครับนี่ ยับลอยสิบหากอโบครับนี่โหดๆครับหนารอๆ ผ้าหนาเงาออกงานครับวันนี้วันหยุดโรงเรียนครับบ่ได้ไปวิไลมื้อนี้มื้ออื่นกะไปวิไลแล้วครับอ้ายก็คงสิมาแล่นแทน บรรยากาศภายในบ่อนะครับ ฝากกดติดตามช่องเด็กหนองทองหลางนะครับ ทางช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ เดี๋ยวไอ้ผู้ติดตามมีหลายๆกันครับได้ให้ได้รายได้ก่อน <laughs> ซื้อไม่จะจับกล่องไม่ครับ ยังไม่มีรายได้จาก YouTube อยู่ ฝากพี่น้องก็ติดตามไปครับก็แชร์ผมน้ำเนี่ย เดี๋ยวไปเห็นคลิปออกมาเรื่อยๆครับผม รถรอครับนี่ลายคิตตี้ เดี๋ยวพายาขอไปเบิ่งไกลๆครับ เปลี่ยนมุมมองกันนะ เดี๋ยวนี้ก็อากาศเย็นพอดีครับบ่ถือว่าร้อนบ่หนาวแต่ยามเวียนนี่ร้อนแห้งครับ <laughs> เฒ่าแก่ขับเองครับนี่รถแมคโคร หน้ารถก็หกๆเนี่ยนะครับ <laughs> จะมีแต่หยังเนี่ย รถไอทีมครับคันนั้น เดี๋ยวไว้พอไม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ
Sorry ass D J.